พลมเปิดดนดแล้วยุดมาเบ่งอาการมันเปิดเป่นอืดๆแล้วก็ปินตอนนี้ปิ้นปิ่นได้ดปกติแต่ว่ากหังมีเสียงสั่นเบ่งแล้วก็สั่นคอนดนๆไปแล้วก็ายุดเองแต่ว่าตอนนี้มันยังปิ้นอยู่ กระกสิบัวไทยมันหยุดเองกอสิมางเบึงเลยราคาเปิดโดนๆแล้วมันหยุดกระกสิไข่ฝามันออกมาเป็นพหลลมลาวเป็นพหลลมยี่ห้อของเราบัวแมนพหลลมไทยอันนี้ใบมันเบึงแล้วก็สภาพแตก ใครมาเบิงค่อยส่งใส่แมนบูดด้านหน้ามันเสียมหรือว่าบูหลวมอันนี้นอดบ่มีเลยเจ้าของเพิ่นคือสิมากออกละค่อยกาตะบิดแปลมงงาหัดออกงัดทอดลักเลยบ่ท่าหันนอตท่านหลังเพราะว่านอตด,ด้านหลังบ่มี เดึงออกมายิงแต่ซีนอตหันออกเทอร์นอดตอนนี้ก็หันออกเรียบร้อยละ สังเกตเบิงแกนมันคอนกระซูมภาพมาใกล้ใกล้สังเกตว่าแกนด้านหน้าคอนคอนเลิงเลยคอยไว้มันบูดบูดหลวมแหงอีลีธรรมดามันจะบกคอนขนาดนี้คอยกระซิไข่มาเบ่ง ว่ามันรวมแหงขนาดนี้มันเป็นอะไรแข่มาด้านหลังมันใส่บมงบีแล้วก่อนหน้าน,นี้มันคริสเตนทีบูดด้านหลังแต่ว่าทึกเส้นหมบีแล้ววันนี้มาทีด้านหน้าทอดออกมาง่ายๆเลยเพราะว่ามันหลวมละเบื้องห้อยห้าของมัน มันมันหาด้านหน้าแต่บูดด้านหน้ามอมันบมเมนบูดคอยเบิ้งแล้วมันเกลี่ยจ่อยบูดกันหน้าจะเหี้ยนคือกันจ่อยแห้งยี่ลีเบิ่งอัมือลูบเบิ่งจนเป็นคลกเห็นยดยันชัดเจนเลยว่ามันจ่อยเกลี่ยจ่อย รูด้านหน้าก็ต้องได้เปลี่ยนคือกันอันนี้แกป็นแกนใหม่เป็นแกนไม้ยาวเท่ากันแต่ว่าเบิ้งแล้วบวเข้ากันเลยเพราะว่าตัวนึงเป็นเดร็อก ok, ตัวนึงเป็นกิฟล็อกแต่ว่ายาวเท่ากันแกนเป็นมินคือกันแต่ว่าค่อยก็สิเปลี่ยนเอาแกนตัวไม่ใส่ แกนยี่ห้อของเราในหาบไ,ได้หาซื้อบ่มีอันนี้ก็เป็นแกนของฮาตาลิกระางซื้อมาจากไทยเซมาดัดแปลงใส่าใสกาคคอนตีมาคอออกคอมันก็ค่อ,คอยยับ รูดออกแล้วรูดแล้วเก่าแกในม่มาใส่แล้วก็ค่อนตีเคาะคอกาวาได้ระยะแล้วก็ออกมาแทกเบ่งก็ประมาณห้าห้าเซนครึ่งประมาณห้าเซนครึ่งจากนั้นก็ประกอบ เอาเวียนวัดรลยะนมาใส่ต่อไปก็จะบูดออกอเพราะว่าเสปลี่ยนบูดนำบูดมันคือสีเลืองแล้วบูดหลวมถ้าเปลี่ยนบูดแก่คืดว่ามันน่าจะใช้งานได้บุดดุน จะต้องกลับมาอีกอันนี้เห็นมันทนทานให้ลูกค้าอันนี้เห็นบูดแต่ว่าแหวนสปริงยังบอออกออกแต่บูทการตะละบเบีดแปลแง่เข้าไปค้อนตีเคาะให้มันรุดออกมายัางบอออก เคาะใหม่รูดังมาแล้วอันนี้นเป็น,นบูทใหม่บูทแปดมิลจะบูทใหม่ใส่เข้าไป เพนซ์กลาคาโตเก้านี่แหละเบื้องล้วมันกาสภาพยังดีอยู่ต่อมากับใส่น้ำมันใส่เอาหลายเลยใส่จนซุ่ม เบนสปริงมันกระยับยเบียเบ้ยวตอนที่ว่าออกมันทั้งงัดทั้งเคาะบัตทีไซกับคอนตีมาเคาะอีกอเคาะแปลงให้มันซื้อบวให้มันเบี้ยวมันงอกาค่อยๆเคาะแล้วก็เคาะหลายๆบาทถ้าเคาะแห้งบัดเดียวมันจะหัก ได้อค่อยๆแต่ว่าคอหลายบาทวันนี้ก็มาบีบให้มันเป็นสามเหลี่ยมสีครีมสองอ่านมางอ่อกลค่อยๆงอถ้างอแหงมันจะหักงอมันเป็นสามเหลี่ยมจากนั้นก็วางเสบ้า แล้วก็เอาตลบิดแปรมันมัดดันเข้าค่อยๆดันเข้าเท่าละแจ่เบื้องนันมันแข็งกับเคาะทรงให้มันลงตอนนี้ก็เคาะทรงไปแล้ว มันก็นลงไปแล้วแต่ว่าบ่แเจ็บดีก็บอกบอกเบอร์สเอ็ดหรือว่าสะสองก็ไ้มาขอเติมขอแปลงให้มันเจ็บจะขอไปเรื่อยๆจนคิดว่ามันเจ็บดีแล้วก็เศรา ตอนนี้มันเจ็บละแล้วก็แป้งบูดให้มันซือ้อให้มันตั้งซือซ้อหยอดน้ำมันเติมต่อไปก็สิประกอบ ตัวนี้มันตัวใหม่ที่ว่ามีเดลดลอกก็ได้ซอกเดรดลอกมาใส่ตัวเก่ามันเป็นกิบล็อกตอนนี้ก็ใส่ประกอบเข้าไปเห่มห้อยละอันนี้มันก้านเก่าเพลินแกนเกา่าใบพะลมก็ได้ซอกมาใส่ใหม่ ก็ได้เอารุ่นที่ว่ามีมีบอลล็อกมาใส่อันนี้ใบเก่าใบาเก่าบามีบอลหลอกกระเลียนทั้งใบพะลมทั้งแกนทั้งบูธท,ทั้งเดหลอกพร้อม กับประกบอบเี้มห้อยแล้วบัดนี้สิมาลองเปิดเบิงเปิดเบิงกับปิ้นดีเย็นดีบกคอนบกสันแล้วบัดนี้บุมีเสียงดังเงียบกิบเลยถือว่าใช้งานได้เิ้มห้อย